สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ช่วงเย็นๆด้วยนะโอ้โหวันนี้ใครยังไม่ดูนี่บอกเลยว่าเช้ากับเที่ยงนี่โอ้โหเรียบร้อยนะไอเกม วายนอกับ วายเซอร์เคิลนะโอ้โหนักรบไวกิ้งกับละครศาสตร์สุดโปรนี่เละไม่เป็นท่าเลยค่ายเลไทเกอร์ผู้ชม วันนี้สำหรับใครที่เข้าใหม่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันนะผู้ชมเนาะวันนี้ตอนเย็นเรามาลุยกันที่22 win นั่นเองสำหรับใครที่อยากร่วมสุขตื่นเต้นเร้าใจที่นี่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วมาจัดจ้านกันได้เลยจะเป็นยังไงที่22 win เนี่ยเดี๋ยวตามไปดูข้างในเลยจ้าโอเคผมเลือกเป็นเกมของค่าย Quick Spin ชื่อเกมว่า Nero Fortune นั่นเองคุณผู้ชมนี่ ดูดุดันดันนะเป็น slot 6x5 นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายการแจกของเกมนี้กันก่อนนี่จะมีอะไรเนี่ย Burning Arrow เป็นธนูไฟนะ แล้วก็มี ไฟของ Nero นั่นเองครับนี่เป็นแบบเนี้ยเป็นตัวคูณแล้วก็นี่เป็นโบนัสคือ3ตัว4ตัว5ตัวตามลำดับเลยนะเนี่ยอันนี้เป็น Y ครับเป็นปีกเนี่ย ต้องมีตัวติดกันมา5ตัวนะ โอเค เดี๋ยวเรา มันมี 5,000 แล้วเราใส่ตาละ50แล้วกันนะมา ขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันขออย่าเป็นเหมือนเมื่อเช้ากับตอนเที่ยงนะ โอ้โหเละไม่เป็นท่าเลย ฟรึบ นี่มันจะเก็บเป็นคอมโบนะคุณผู้ชมเนี่ยแบบเนี้ยโอ้โหแล้วดูยิงอีก ฟิวเป็นคูณ3ครับ75โอ้เนี่ยโอ้ได้187เนี่ยโอ้แล้วยิงเพิ่มอีก โอ้โห เฮ้ยเป็นคูณ4นะเนี่ย คูณ5ด้วยเอา โอ้โห โอ้ไม่ได้อ๋อมันเป็นการเก็บคอมโบที่ผมเข้าใจแล้ว จิ้วจิ้ว อู้ เพียบเลย ไปครับคูณ2ครับยิงไปอีกเพื่อน โอ้โหยิง3ไม่ได้ครับ มาอีกแล้วเฮ้ยแต่ถือว่าเกมนี้ทำได้ดีอยู่นะมันเป็นเหมือนกับการเก็บคอมโบไปเรื่อยๆอ่ะ ดูดิตอนนี้เราเล่นมาแป๊บเดียวได้มา300แล้วอ่ะ ผมขอขยับนะ แป๊บนึง มา โอ้ โอ้ยโอ้เมื่อกี้มี slow ให้ด้วยว่าเราจะได้เข้าโบนัสหรือเปล่ามา70จัดไป โอ้เมื่อกี้มี slow แบบตั้งขึ้นด้วยเอ้ยทำดีอ่ะเกมเนี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าใส่ใจอย่างเงี้ย ใส่ใจได้เขียมมองใส่มองได้ทั้งป่า อ้าวพอขยับ70ปุ๊บนิ่งเลยอ่ะดูดิแล้ว 4,300 แล้ว โอ้โหไวจัด โอ้175ยิงสัก3เพื่อนโอ้ยิงมา2ว่ะ ไม่ได้โอ้ย หมายดูดิดูครับเป็นแนวตั้งให้เลย โอ้ไม่ได้ เป็นตัว J ครับ ฟรึบ โอ้ย โอ้เหลือ 3,900 แล้วเนี่ย ปรึบ โอ้ยพอหลังๆมาคอมโบไม่ได้ต่อเนื่องเลยนะน่ะ โอ้โห 3,400 3,300แล้วอ่ะ เฮ้ย ปรึบ3,300แล้วอ่ะ โอ้เรานิ่งด้วยเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห 2,900 โอ้โหแล้ว หมุนไม่มีอะไรลงเลย ลองกลับไปที่50สิ50แล้วมาโคตรดีเลยพอ70ไม่มีไหนดูดิ50ปุ๊บมาปั๊บเลยอะ ปรึบ อ่ะดูครับดู50แล้วมาอย่างบ่อยเลย โอ้โห50ดีกว่าเยอะ 50เนี่ยผมว่ากำลังดีละ70ผมรู้สึกมันไม่เข้าเลยอ่ะ แล้วเป็นตัวเจไหมน่ะบรึบโอ้ย อ๋อตัวคูณมันอยู่ตรงนั้นโอ้ไม่ได้แล้วอ่ะ ตัวเจไป เป็นหมาป่า โอ้มา3ตัวคูณเลยโอ้แต่ไม่ได้ครับ โอ้โห โอ้ตายละ เฮ้ยเหลือ 2,000 แล้วนะเนี่ย อ้าวเหลือ 2,000 แล้วอ่ะ ไปไวนะเนี่ย เอาแล้ว 1,900 แล้วนะเนี่ย ฟรึบ โอ้โห ยังไม่ได้เลยถือว่ายากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาแล้ว 1,600 อีกแล้ว ดูดิเหลือ 1,400 แล้วอ่ะ ไวจัด เอาอย่างนี้หมดแล้วนี่ โอ้500เหรอน่ะ โอ้ ได้โคตรเยอะ โอ้ธนูยิงไป3ครับแต่ไม่โอ้ มีอยู่ครับ โอ้ได้เป็นโอ้ย อือหือ โอ้แล้วมันไม่ได้ตรงตัวคูณอ่ะเมื่อกี้ โอ้แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เปิบ มาละเริ่มมาอย่างละนิดละ สวยเป็นตัวคูณมาเป็นคูณ2ไป ขอเป็นแจมๆโอเคถ้าขึ้นไปเป็น 2,000 เราผมขออนุญาตเปลี่ยนเกมนะแต่ถ้าไม่ถึง 2,000 เราก็ลุยให้สุดครับ โอ้โหแล้วดู นิ่งจัด เอาแล้วว่ะ จักหน่อยจักหน่อย โอ้50 <laughs> น้อยเกิน บอกว่ารักสักนิดสักนิดโอ้โหแล้วเป็นตัวคิวแนวตั้งไปเลยนะครับ โอ้โหยากว่ะ เกมนี้ยังยากเลยเราเล่นมา8จะ8นาทีแล้วอะ ปรึบ โอ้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 150โอ้ย ขอตัวคูณเยอะๆได้ไหมอ่ะ ผมรู้สึกอะเห็นชะตากรรมแล้ววันนี้ไม่น่ารอดนะ70ขอกดเองมั่งนะคราวนี้ โอ้ แล้วดูครับไม่มีอะไรเลย โอ้โห อย่างนี้นี่เราหนักเลยนะเนี่ย ดูดิคือ70หมุนมา10กว่าครั้งไม่มีอะไรลงมาเลยอ่ะ โอ้ ปึ๊บฟลิปโอ้ตายแหละ ครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้เจอเธอครับผู้ชม เรียบร้อย <laughs> ก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะโอ้โหอะไรเนี่ยกับเกมที่มีชื่อว่า Nero Fortune ของเรานะขอตัวลาเลยครับ22 win เด้อ